คุณผู้ชมครับถ้านับไปบ่กี่วันแล้วนะครับจะถึงในช่วงของเทศกาลปีใหม่เมืองก็ว่าสงกรานต์นั่นเองครับแต่ปีนี้นะครับการจัดสงกรานต์ก็คงจะต้องเป็นภายใต้แบบ New Normal มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อันอย่างตีเฮาจัดได้อันอย่างตีเฮาย่างไว้ก่อนนะครับจะได้มาอู้จากันในช่วงนี้ครับผู้ร่วมรายการของผมในวันนี้นะครับผอ.พิชิตชัยเกลอดูครับผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังต่างวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือช่วงมองเมืองเหนือนะเจ้าอู้ถึงปีใหม่เมืองก็ใกล้เข้ามาติดๆแล้วนะเจ้าท่านผู้อำนวยการเจ้า
ครับ
ปีนี้เราวางแผนนะเจ้ารวมถึงวางรูปแบบการจัดปีใหม่เมืองหรือสงกรานต์จะได้พ้องเจ้า
ครับที่ผ่านมานะครับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเราได้วางแผนการจัดปีใหม่เมืองเนี่ยมาประมาณสามเดือน
ครับ
เจ้า
ประชุมกันไปหลายครั้งนะครับกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับซึ่งเราก็ได้ประชุมตั้งแต่มกรานะครับ
ครับ
ก็ได้วางแผนการดำเนินการนะครับว่าจะทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะครับแต่ว่าพอมาเจอช่วงนี้เนี่ยภาวะของการระบาดของโรคในรอบนี้เนี่ยก็ทำให้กิจกรรมบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องจะต้อง drop ลงไปนะครับอาจจะ ต้องต้องงดกิจกรรมบางอย่างนะครับบางพื้นที่นะครับแต่ว่ากิจกรรมที่สามารถดำเนินการได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ครับ
ปักตุงนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของของ งานปีใหม่หรือว่ากิจกรรมการสืบฮีตสานฮอยต่างๆเนี่ยเราก็ยังได้ดำเนินการอยู่ในหลายพื้นที่นะครับของของ ของในเขตเมืองเชียงใหม่เองแล้วก็ในส่วนของต่างอำเภอเองนั้นนะครับทางคณะสงฆ์นะครับซึ่งเราประสานงานกันตลอดเนี่ย ก็ได้ ได้แจ้งแล้วว่ากิจกรรมบางอย่างนะครับที่มัน คือหัวใจหลักก็คือกิจกรรมที่มันเป็นการ ดำเนินการที่บัสามารถควบคุมพฤติกรรมของผู้คนได้เนี่ยก็ควรจะงดนะครับอย่างเช่นการเล่นน้ำการอะไรอย่างต่างๆเนี่ยควรจะงดนะครับซึ่งก็มีประกาศของเชียงใหม่เองนะครับซึ่งงดการเล่นน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็จะมีเรื่องของ
ครับ
ฮีตฮอยเดิมนะครับที่เราจะต้องสืบสานกันก็คงจะต้องทำต่อนะครับครับ
อันที่นี่เราเรามาแยกกันจะอีดีกว่าครับผอครับว่า
ครับ
เจ้า
อันไหนพองตีตีเนี้ยได้เป็นอย่างเป็นอย่าง
เนี่ยได้ อ่
ครับครับ
ก่อนผอครับ
า
ครับล่าสุดนะครับมาเมื่อเมื่อตะวานนะครับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งลงนามโดยท่านรองปลัดกระทรวงนะครับท่านประสบเรียงเงินเนี่ยก็ได้ออกประกาศของกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ควรทำและบ่ควรทำซึ่งประกาศฉบับนี้นะครับก็ได้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบนะครับเห็นชอบแล้วนะครับแต่ว่าลงนามในประกาศเมื่อตะวานะครับก็ประกาศเนื้อหาในประกาศนะครับก็คือ
ครับ ครับ ครับ
แนวทางก็คือเรื่องของ สงกรานต์วิถีใหม่นะครับสืบสานประเพณีนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อวิถีใหม่เนี่ยบางอย่างที่เคยทำกันอยู่เนี่ย ก็อาจจะทำมาได้นะครับอย่างเช่นการเล่นน้ำปาแป้งอย่างต่างๆนะครับกิจกรรมที่ เคยทำนะครับแล้วก็ ก็จะพยายามให้ฮีตฮอยเดิมๆกลับมานะครับซึ่งก็อาศัยวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ
ครับ
ฮีตฮอยเดิมที่มันมันเริ่มจะจะผิดแผกแตกต่างนะครับหรือว่าผิดเพี้ยนไปพ่องในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นในในเมืองเชียงใหม่เฮาเนี่ยก็จะหันว่าถ้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย ก็บอกว่าถ้ามาเทศกาลสงกรานต์ก็คือมาสงครามน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นวิกฤตที่มันมีโอกาสนะครับที่เราจะกลับไปสู่วิถีเดิมก็คือใช้เรื่องของการ
อืม
พรมน้ำธรรมดานะครับบ่มีการโฮสการศาสตร์นะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ให้แนวปฏิบัตินะครับท่านสามารถติดตามประกาศของกระทรวงวัฒนธรรมได้นะครับตามตามสื่อต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้นะครับสำนักงานวัฒนธรรมก็ได้ทำหนังสือแจ้งให้หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการและก็ทุกภาคส่วนแล้วก็พร้อมทางคณะสงฆ์ได้รับทราบประกาศฉบับนี้นะครับเพื่อที่จะให้ได้เป็นแนวปฏิบัติร่วมๆกันนะครับเพื่อที่จะให้สงกรานต์นะครับมีความปลอดภัยในเรื่องของการ
ครับ
ปลอดเชื้อนะครับการติดต่อกันนะครับ
ครับ ถือเป็นเฮาเฮาใจใจโอกาสเนี่ยถือเป็นโอกาสย่างกิจกรรมบางอย่างเพราะยังตีเจ้าต่างชาติเพิ่นเข้าใจกันว่าสงครามน้ำปืนฉีดน้ำแ
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหเจ้า
ห้งๆ
ครับ
เอาน้ำเย็นๆเข้าใส่ใส่น้ำแข็งใส่มาฮดกันมา
ที่มีแรงดันสูงๆเนาะอ่า เจ้า
ครับ
ล่อมหัวกันอย่างเงี้ยก็เขาจะได้ย่างอันนี้ไปก่อน
เจ้า
ใช่ครับ
แล้วไปบะปอเอาสีอ่ะผสมอาหารใส่ตัวอีแน่
ครับ
เจ้า
อันนั้นคือหีดเก่าห้องมีเจอีเนาะผอเนาะ
มามีครับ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 
อืม
ก็ถือโอกาสอ่ะย่างตรงนี้ไปเลยบางตีบางแห่งเขาต้องรณรงค์กันว่าละออนชอบเอาน้ำใส่ถุงขว้างใส่
ครับ
ขว้างใส่
กันอย่าง
ใช่ใช่
กันเองนะ
เงี้ย
ครับ
เจ้าอันนี้คือเป็นส่วนที่งดเว้นไปเลยนะเจ้าในช่วงนี้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยเจ้า และมีอย่างแหมเจ้า
เพราะมันเป็นประกาศตัวเนาะเป็นข้อกฎหมายตัวนะครับซึ่งซึ่งการปฏิบัติตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ฮีตฮอยเดิมๆกลับมาอย่างเช่นในในเขตคูเมืองเราเองเนี่ย
เจ้า
ครับ
ตังกลุ่มรักเชียงใหม่ ชุมชน ชุมชนเมืองรักเชียงใหม่เนี่ยทางกลุ่มของคุณเสาวคนเนี่ยเพื่อก็ได้รับช่วงของสภาวัฒนธรรมนะครับไปดำเนินการซึ่งเป็นความกรุณาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่สนับสนุนงบประมาณงบพัฒนาจังหวัดนะครับให้ไปจัดกิจกรรมที่มันเป็นฮีตฮอยนะครับบอกว่าจะเป็นเรื่องของ การ ตัดตุงการจัดเตรียมครัวดาอย่างต่างๆเนี่ยนะคืรับก็จะไปทำให้หันตรงนั้นนะครับเพื่อมาดูว่า
อ ม ครับครับ
วิถีเก่าๆที่แท้จริงเนี่ยวิถีที่แท้จริงที่เราเคยปฏิบัติกันมาเมื่อเมื่อสมัยก่อนๆเนี่ยตอนนี้สามารถไปดูได้ในในพื้นที่ของบริเวณสามกษัตริย์เองนะครับแล้วก็ตรงหน้าศาลแขวงเดิมเองนะครับบริเวณข่วงลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับซึ่งเขาจะนำทุกอย่างที่มันเป็นประเพณีเดิมๆนะครับกลับมาเพื่อที่จะ
ครับ
ให้เปิ้ลมาหันว่าจริงๆแล้วประเพณีสงกรานต์เนี่ยมันแก่นแท้เนื้อในนะครับมันมันเป็นอย่างไรแล้วก็ วิถีเดิมนะครับอาจจะมีตั้งแต่การห่อขนมจ๊อกแกงฮังเลอย่างนี้นะครับ
อืม หอนึ่งไก่
ครับก็ก็จะกลับมาตรงนั้นนะครับเขาก็จะมีการสาธิตนะครับพร้อมทั้งก็อาจจะมีการ
<laughs> ครับ
ร่วม ของของนักท่องเที่ยวนะครับที่มานะครับอาจจะมาร่วม
ครับ
ธรรมตัว
อื
นะครับเพื่อที่จะให้หันวิถีที่แท้จริงนะครับ
ม
เจ้ามีตึงวันดาเนาะวันเคียม
ครับ
ครับ
ครอบเคียมครัววันดาวันนาวันอย่างเงี้ยจะได้เรียนรู้กันแต่ละวันมันมีความหมายอย่างใดแต่แต่แล้วประเพณีสงกรานต์ประเพณีปีใหม่เมืองนี่ก็คือต้องการให้
ครับ
ครอบครัวปิ๊กมาปากัน
ใช่ครับ
มารำลึกถึงบุญคุณพ่อแม่มาดำหัวคนเฒ่าคนแก่อันนี้คือแก่นแท้ของงานปีใหม่เมืองของเราเลยนะเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เจ้า
ครับ
ทีนี้ทางสภาวัฒนธรรมรวมถึงทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะเจ้าเราได้วางวันวันกิจกรรมแต่ละวันไว้อย่างใดพ่องเจ้าเพราะเขาฮู้กันว่ามันตึงมีหลายวันหรอกนะ
อืม
ครับ
กิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยเจ้า
ครับครับ ครับในในปีนี้เองเนี่ยวันสงกรานต์ที่รัฐบาลประกาศมาอย่างต่อเนื่องก็คือ สิบสามถึงสิบห้า นะครับมันอยู่ช่วง
เจ้า
ครับ
ช่วงกลางสัปดาห์พอดีนะครับเพราะฉะนั้นและและในปีนี้ สิบสอง เนี่ย ทางรัฐบาลประกาศให้หยุดตัว
หยุดพิเศษแห่งวันหนึ่งอีเนาะ
นะครับเนาะแต่ว่า
เจ้า
ตรงนี้นะครับทางทางสภาวัฒนธรรมร่วมกับเครือข่ายนะครับสำนักงานวัฒนธรรมตัวร่วมร่วมกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้ขับเคลื่อนกันตั้งแต่จริงๆแล้วกิจกรรมเรา เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมคล้ายๆกับบรรดาน้อยและก็บังเอิญว่าช่วงสงสงกรานต์เนี่ยช่วงปีใหม่ของทุกปีเนี่ยในวันที่สิบสองจริงๆแล้ว
ครับ
หลายท่านบ่ทราบว่าเป็นเป็นวันซึ่งวันเป็นวันสร้างเมืองเชียงใหม่
อื
นะครับซึ่งในปีนี้นะครับครบสาว
ม
เจ้า
ล้อเอ่อครบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีตัว
ครับ
นะครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็อยากจะชูประเด็นตรงนี้ว่าในการครบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีเนี่ยมีกิจกรรมอย่างพ่องนะครับที่จะ แสดงถึงว่าวันที่สิบสองเนี่ยจริงๆพ่อพญามังรายเนี่ยได้สร้างเมืองเชียงใหม่เป็นวันถือว่าเป็นวันสร้างเมืองนะครับวันที่สิบสองของทุกปี
อ๋อ
ซึ่งจริงกลุ่มเครือข่ายเราเองนะครับกลุ่มชุมชนเมืองรักเชียงใหม่เองหรือว่ากลุ่มอื่นๆกลุ่มต่างๆนะครับ ก็ได้ทำกิจกรรมในวันที่สิบสองทุกปีแต่ว่า บางท่านบ่ทราบว่าเป็นเป็นวันเกิดเป็นเป็นวันอ่าเป็นวันจัดตั้งเมืองเชียงใหม่ก็เหมือนกับว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ธรรมดาแต่
ของเมืองเจียงก่อนวันเชียงใหม่เฮา ครับ
เจ้า
จริงๆแล้วเนี่ยวันที่สิบสองเนี่ยเป็นวันเป็นวันสร้างเมืองนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมในปีนี้เนี่ยเราก็ได้ขับเคลื่อนกันตั้งแต่สิบเอ็ดเตรียมดาอย่างแล้วก็สิบสองเนี่ย
อืม
จริงๆตอนแรกนะเราตั้งใจจะมีขบวนแห่ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะครับ
ครับ
ขบวนแห่ก็คือแห่เครื่องสักการะนะครับไป สักการะ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วก็ในภาคบ่ายเนี่ยเราวางแผนกันว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหอคำพญามังรายซึ่งมีกลุ่มที่เปิ้นเคารพศรัทธาพ่อ พ่อ พญามังรายเนี่ยเปิ้นไปสร้างนะครับไว้ที่บริเวณเรือนจำเก่าตรงตรงนั้นนะฮะตรงหลังอำเภอเมืองเก่านะครับตรงนั้นเรา
ครับ อ๋อ ครับครับ
เจ้า
เรียกว่าควงหอคำพญามังรายแล้วต่อไปเนี่ยเราเราจะเราได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อวัดดอยสุเทพนะครับพระธรรมเสมาเสนาบดีเนี่ย ก็ได้ อนุเคราะห์ให้ใจพื้นที่ตรงนั้นนะครับท่านก็ สนับสนุนถึงงบประมาณนะครับเพื่อที่จะมา ทำข่วงตรงนั้นให้เป็นข่วงวัฒนธรรมนะครับข่วง
อื
อืม
วัฒนธรรมแล้วก็เป็นข่วงหอคำพญามังรายตัวนะครับตะกี้อู้ว่าเราวางแผนว่าจะมีขบวนแห่ทั้งภาคเช้าซึ่งจะแห่มาสักการะที่สามกษัตริย์นะครับและภาคบ่ายเนี่ยจริงๆเราวางแผนกับกลุ่มวีเลิฟเชียงใหม่ตัวนะครับหลายภาคส่วนนะครับอยากจะจัดกิจกรรมมันยิ่งใหญ่กับที่ว่าตะกี้นะครับว่าเราได้วางแผนกันมา
ม ครับ
สองถึงสาม เดือนแต่ แต่ด้วยเหตุการณ์นะครับเราก็ปรับกิจกรรมลงนะครับเพราะฉะนั้นขบวนแห่จะบ่มีนะครับขบวนแห่
อ๋อปีนี้ขบวนแห่กันยากได้เหี่ยเนาะผอเนาะ
ขบวนแห่ทุกอย่างนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ในในประกาศนะครับบอกว่าให้งดขบวนแห่นะครับแต่
ครับ อื
เจ้า
แต่ในจังหวัดเชียงใหม่เองก็บอกว่าถ้าเป็นขบวนที่ดำเนินการโดยสำนักงานวัฒนธรรมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยครับทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ทางท่านประธานสภาวัฒนธรรมเนี่ยก็มองว่าถ้าเฮาเฮาในซึ่งส่วนหนึ่งเป็นภาคราชการและส่วนหนึ่งเป็นภาคที่จะน่าจะเป็นตัวอย่างให้กับ
ม
กลุ่มอื่นเนี่ยเราก็ควรจะงดขบวนแห่เพราะฉะนั้นขบวนแห่ตรงนี้ก็ก็อาจจะ
เจ้า
บะมีนะครับบัจเจตบะมีครับก็คือจากที่เราเคยจะแห่กันด้วยขบวน
แห่คนนักๆขบวน
คนนักๆครับ
ยาวๆม่วนกันนี่ก็จะลดสเกลลงน้อยลงอีกครับผอ
ก็จะเหลือเฉพาะ ลดสเกลเหลือเฉพาะเครื่องสักการะที่มันจำเป็นที่มัน
อ๋
เจ้า
สำคัญนะครับ
อ
ในช่วงเช้านะครับใน
ครับ
ในวันที่สิบสองนะครับก็จะมีขบวนแห่เครื่องสักการะจากอาจจะ แห่มาเพื่อที่จะมาสักการะที่ที่
ที่ข่วง
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์
สามกษัตริย์ท่าน
สามกษัตริย์ก่อนนะเจ้า
สามกษัตริย์ก่อนนะครับช่วงเช้านะครับแล้วก็จะมีพิธีทำบุญมี มีกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องในในในภาคบ่ายเองนะครับที่หอคำพญามังรายซึ่งก็เป็นแห่งกลุ่มหนึ่งที่เปิ้นมีความฮักศรัทธาต่อพญามังรายเนี่ยเปิ้นก็จะจัดพิธีบวงสรวงสักการะเหมือนกันนะครับเพราะ
ครับ
เจ้า
ฉะนั้นพิธีสักการะก็จะมีสองจุดนะครับในในส่วนที่สำนักงานกับสภาวัฒนธรรมได้ได้มีส่วนไปร่วมร่วมขับเคลื่อนตัวนะครับ
อืม
อันนี้คือวันที่สิบสองเมษาคือวันจันทร์นะ
สิบสองครับ
ครับ
เจ้าเจ้า
ใช่ครับครับ
แล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วเจ้ากิจกรรมเอาแบบกระชับก็ได้เจ้าว่าแต่ละวันมีอย่างเจ้าบ้านจะเขาได้เตรียมตัวกันได้เนาะจะได้ไปร่วมงานกันได้อะเจ้า
เอ่อสิบ ครับ ครับ ในส่วนของสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับกิจกรรมที่ที่ที่ควง
เจ้า
ควงสามกษัตริย์เนี่ยก็ยังมีปกติก็คือเรื่องของการการสาธิตการอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการสาธิตวันดาวันอย่างนี้นะครับ
ครับ
มีอย่างต่างๆแล้วก็จะมีส่งน้ำนะครับ ส่งน้ำที่ที่หอคำนะครับตอนแรกเขาบอกว่าจะมีกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็ดรอปลงนะครับก็จะเหลือเฉพาะการส่งน้ำพญามังรายแล้วก็อาจจะมี
ครับ
มีพระสงฆ์มานั่งประพรมพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะคืรับ
อ ม
เจ้า
ก็กิจกรรมอาจจะลดลงนะครับ
เจ้าอันแสดงว่าปีนี้ขบวนแห่พระพุทธสีหิงแล้วก็พระของวัดสำคัญต่างๆนี่มามีนะเจ้า
ครับ ครับครับ
แล้วก็ขบวนดำหัวผู้ว่ากันมามีเนาะ
ขบวนดำหัวผู้ว่าในตอนนี้เนี่ยณวันนี้นะครับแต่ว่าเนี่ย
เจ้า
เรื่องของการดำหัวเนี่ยผู้ว่ายังยืนยันว่าวันที่สิบห้าเนี่ยทางกลุ่มพลังมวลชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะเข้าดำหัวแต่รูปแบบเนี่
ครับ
แต่บ่ได้มีขบวนยาว
ยก็ต้อง
อื
ต้องกลับมาอู้กันนะครับ
เตื้ออืม
ม
ซึ่งจริงแล้ววันที่สิบวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกเนี่ยเราก็จะจัดดำหัว ผู้เฒ่าผู้แก่และกับประธานสภาวัฒนธรรมที่ควงหอคำ
ครับ
แล้วก็สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเนี่ยจริงๆแล้วท่านผู้ว่าก็กรุณานะครับเพื่อจัดกิจกรรม
เจ้า
ดำหัวกูเจ้าหลวงที่วัดสวนดอกด้วยนะครับก็จะ
อืม
อ๋อ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ
เจ้า
ครับคือวัดอื่นๆก็จะอี้เหมือนกันสิบสาม
ครับ
สิบสี่ สิบห้าก็เข้าวัดสิบสี่ขนทรายเข้าวัด
ครับ ครับ
แมลงสิบห้าก็เอาหอหนึ่งเอาแกงฮังเลเข้าวัดไปปักตุงอีกเหมือนกับ
ครับขึ้นวัด ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
เจ้าแต่ก็ต้องขอความร่วมมือเนาะ
ใช่
ครับ
นะเจ้าว่าปีใหม่เมืองปีนี้ ห่าง เว้นระยะห่างนะเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตนตามมาตรการต่างๆเพื่อ
ครับ
ใช่ครับ
ป้องกันต้องใส่หน้ากากอนามัยตัวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เจ้า
คือปกติเขาไปเขาใส่ขันดอกเซตแล้วเขาก็นั่งรอฮับปอนพร้อมกัน
เจ้า
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะใส่ขันดอกเซตปักตุ้งเซต
อ่า
ใช่
ฮับปอนเซตกับปิกบ้านบ่บ่ได้มานั่งจู้อู้กันอย่างอี้แหมแล้วเนาะพอเนาะ
บรรยากาศน่าจะเหมือนปีแล้วที่เราหันภาพว่าทำบุญแล้วต่างคนต่างปิ๊กกันนะครับ
เจ้าเจ้า
ครับครับ
ครับครับทางทาง
อดเอาหน่อยนะ
ครับ
<laughs> จะไม่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเจ้ารวมถึงพี่น้องเจ้าล้านนาเจ้าเจอเลยเจ้า
ครับ
ก็ ก็แนวแนวปฏิบัติต่างๆนะครับในในในส่วนราชการภาคราชการก็ได้ให้แนวปฏิบัติไปแล้วโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของประกาศของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับให้ท่านติดตามได้ทางสื่อต่างๆนะครับทาง สื่อต่างๆเพื่อที่จะเป็นแนวปฏิบัติให้กับท่านในการที่จะ ปฏิบัติตัวให้มันถูกต้องและก็ขอความร่วมมือนะครับเรื่องของการ งด งดกิจกรรมที่สนุกสนานรื่นเริงนะครับเพราะมันจะเป็นภาพออกไปแล้วมันจะทำให้
ครับ
จังหวัดได้รับความ ตำหนินะครับจากสื่อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอความร่วมมือเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รักษาฮีตฮอยเดิมนะครับแต่ว่าก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อที่จะเหมาะสมกับสถานการณ์ซึ่งมันวิกฤตอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ยังบอกว่า
ครับ
การตรวจการยังจะเจอแฮมก็นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือครับพี่น้องประชาชนทุกทุกท่านนะครับ
<laughs> ครับ ครับปีนี้ก็ย่างปาร์ตี้โฟมย่างคอนเสิร์ตย่างขบวน
เจ้า ยังเอาปืน
ย่าง หลายๆอย่าง
เอาน้ำหากันแห้งๆนี่นะเจ้าปีกมาสู่วิถีชีวิตแบบบะดังบะเดิมน้อยนะเจ้า
ครับ สเป็นเป็นห้องวัดสวัสดใส่กัน
ครับ
ดีกว่า
เจ้า
นะครับผม
ปีใหม่ห่างไกลโควิดนะเจ้าต้องร่วมมือร่วมไม้กันนะเจ้าวันนี้ขอบพระคุณท่านผอนะเจ้าที่มาอู้จ๋าในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือวันนี้นี่เนี่ยนะนะเจ้า
ครับ ยินดีครับผอครับเดี๋ยวผออยู่ด้วยกันก่อนนอก
ครับ
เจ้า